ได้นะคุณผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม
อ่ะ
เสื้อผ้าป้าย ตอนนี้อยู่ที่ร้าน
แอนเฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะ
อยู่ที่ร้านน้ำแข็งใสนะฮะของ
สวัสดีค่ะ เอาเสือโมตังกองทุกโม
แอนแฟมิลี่นะครับผมนะครับ
เออโม เออ
อ่าวันนี้มีนะผู้ใหญ่ใจดี
มาเด้อ มาเด้อ ใครไม่เอา ใครไม่กินน้ำแข็งใสก็มาเด้อ มาเอาขนม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะเลี้ยงน้ำแข็งใส
อ่า จ้าแต่ว่าเสือไม่กิน
อ่าพี่เสือก็จะเอาขนมแทน
เอาขนมแทน
จากผ่านช่องมนอ่า
สาวมน
สาวมนมา 20 ถ้วย
ใช่ค่ะ ยี่สิบถ้วย
แล้วของพี่วรีอีก
อ่ะน้องน้อง
ของ
20
ในมินก็เอาขนมในมินก็เอาขนม
เอ่อของพี่วรี น่าจะประมาณน่าจะประมาณนั้น
เอาเลยมินก็เอาขนมเลยลูก
อ่านะฮะ
เออจ้ะ
มีอะไรคะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอาขนมเอา
อ๋อ
น้ำแข็งใสฟรีบอก
คู่ไหน
น้ำแข็งใสฟรีถ้าใครไม่เอาน้ำแข็งใสก็เอาขนม
น้ำแข็งใสฟรี เอาขนม
อันนี้มันอร่อยเอ็น
อ่า ไหน
กี่ถ้วยคะพี่แอน
สิบบาทคะ
สี่สิบสองเจ้าภาพเนาะ
เออ เออสองเจ้าภาพมีพี่วารีกับ FC ผ่านช่องสาวมน
สามอน
จ้ะนี่ถุงเด้อถุง ก็เป็นห้าสิบเนาะใช้ถุงนี้เลย
ถุงอยู่ใส่ เป็นห้าสิบเนาะ
อ่ะ ย่าย่าอาถุงอาค่ะ
จ้ามามา
มาหยิบถุงกันเด้อนี่
ได้สิบช่องละห้าสิบบาท
อ่ะ
ถ้าใครไม่กินน้ำแข็งใสนะฮะ ก็เอาเป็นขนมแทน
เออถ้าใครไม่กินน้ำแข็งใสก็เอาขนม
แม่นมาก
เออ นี่มาหยิบถุงเด้อ
พี่เสือไม่กินน้ำแข็งใสก็จะมาเลือกขนมนะฮะ
อ่าพี่ อันนี้ของพี่วารีด้วยนะคะ
โอ้ยมันอันนี้มันไม่ออก
เขียนชื่อเสือลงไปหรือยังอืม
เสือพาไป
อ่ะ
แม่ค้าถุงเปิดไม่ได้
ไม้ก็ทำอย่างนี้แม่
ถ้าจะเอาขนม
ก็ทำแล้ว
มันเป็นถุงไฮโซ นี่เสือนี่นี่
ไฮโซ
นี่เสือมาเอานี่นี่เอา
เอามาเอามาถุงไฮโซ
พี่เสือขยี้จน
เอามาใส่ถุงไฮโซ
ได้แล้
อันนี้
ว
อ่า
อันนี้อันนี้สิบบาท
อ่ะย่าของย่าอ่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทนี่คือ
ของย่า
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าย่าอา
เออเอาไปให้หลาน
ก็นับให้ได้ห้าสิบอ่ะย่า
ชี นับให้ได้ห้าสิบเด้อ
นับให้ได้ห้าสิบนะ
สิบบาท
มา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 เดี๋ยวหมดนะ
เออ มา
อันนี้สี่สิบบาทแล้วนะอีกสิบ
อ่
เออ
บาทนะ
อืม
า
มีน้อยเอาอะไร
อีกสิบบาท
พอดีแล้วห้าสิบบาทใช่ไหมนี่
ลูก
เออ ใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวสองสี่หกหกเกินเกิน
แม่นบอก มีน้อยเลือกขนมก่อนไปโรงเรียนเลยลูกเกิน
เกินบ่
เกิน
อ่ะอันนี้กี่บาท
อันนั้นสิบบาท
โอ้ยมันแดดเนาะ FC
เอาก็เพิ่งจะสามสิบไม่ใช่เหรอ
มันแดดนะคะ
ไหน
หาที่หลบร่มหน่อยนะ
อันนี้กี่บาท อ๋อสี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบ
เสืออันนั้นถุงละยี่สิบแล้ว
เอาอีกสิบบาทบ่
อืม
เออ
อีกสิบบาท
ก็อีกสิบบาทแต่ย่าหยิบเมื่อกี้มันยี่สิบ
อ๋อ อันนี้มันยี่สิบ
มันผิด
อ่า มันเกิน มันเกิน
อ่า
อันนี้แม่นบ่
ขอบคุณนะคะแอนมิ
อ่าปุ๊มาปุ๊
อ่ะแล้วถุงมีน้อย
นพี่สมร
ปุ๊เลือกเลย
ล่ะถุงมีน้อยอ่ะ
นะคะคุณสมรนะคะ
อามินน้อยเอานี่ไงหยิบให้ลูกให้หลานแม่เนี่ยนะ
อ่ะของอันนี้
เอาเอาเลยลูกเอาเลย
อามิน
อันนี้ของมี
ลูกเอา
น้อยมินน้อย
น้อย อันนี้ถุงนี้ของมีน้อยอ่ะ
อาป้าดาไปหยิบเลยนี่ป้าดา
เอา
จ้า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 
มาเอาถุงแล้วเข้าเฟรมเข้าเฟรม
เก็บผ้าอ่าของมีน้อยเลือกเองนี่มีน้อยเลือก
มินน้อยเอาเลยเอาเลย
อ่าปุ๊ปุ๊
เองเลย เกิดมามือกล้องเกิดพัง
เออคนคนละห้าสิบเด้อของพี่วารีด้วย
มามามา
ห้าสิบเหรอ
มีน้อยเลือกเอง
เออห้าสิบ
ห้าสิบบาท
มีน้อยเลือกเองเอาแบบไหน
บาทอ่าหยิบเองหยิบเอง
โอเค
อาป้าดา
ดาดา
เออ เราจะจดทุกคนค่ะ
จ้า
อ่า น้องแนนเอาไหมน้องแนน
เอาอีกเอาอีก ได้อีก ได้อีก
อ่าน้องแนนมาหยิบถุงเด้อ
เดี๋ยวปากแปรได้ไหมปากแปรอยากกินด้วย
จ้าเดี๋ยวเด็กๆมาค่อยให้เขาเอาตอนหลัง
เออ
อันนั้นยี่สิบค่ะ
ปากแปรก็อยากเหมือนกันนะ
โอ้โห ร้านค้าน้ำแข็งใสแตกแล้วครับพี่น้อง
ร้านแตก
ร้านแตกแล้วร้านแตกแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ร้าน ร้านแอนแตก
เหรอ
แปรไม่มีสิทธิ์
ทำไมไม่เอาขนมผู้เฒ่ามาเนี่ย
แปรไม่มีสิทธิ์บอกสิ
เออโอ้ร้านแตกแล้วนะคะพี่น้อง
แอน
มา มาเลือกขนมก่อนเดี๋ยวแปรจะเอาหมดแล้วเนี่ยแปรจะแย่งแล้วเนี่ย
แอนทำไมไม่เอาขนมผู้เฒ่ามาเนี่ย เอาขนมกันเร็วเอาขนม
ให้มินน้อยเลือกให้
เร็ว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 
ยี่สิบเนาะ
มินน้อยเลยเลือกให้มินน้อยเลยเสือ
ยี่สิบ
เอา
ย่าย่า
เอา
เอา
มีน้อยมาเอาก่อนลูกมาเอาขนมก่อนนะ
จะไปกับย่าจะไปกับย่าหนึ่งสอง
อย่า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 ให้มันร้องเข้ามาในกล้องปะดาปะดาไปอย่าไปนู่น
สาม ไม่ได้ไม่ได้เข้ากล้องไม่ได้
อย่าให้มันร้องเข้ามาในกล้อง โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้ช่องหายทุกคนเลย
ยหนอ
ห้า
สิบห้า
ห้าแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม เสือย่าปุ๊มินน้อยปะดา
มีสแน็คแจ็คนี่
อ่าปุ๊มินน้อยปะดา
หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
หกแนน
อันนี้สามสิบแล้ว
อ้าวแนนอ่านี่ใครเลือกมานี่ใครเลือกมา
ไม่รู้
อ่าเอาไปเก็บคืน
อันนี้ยี่สิบใช่ไหม
ไหนใช่ค่ะ
นี่
อันนั้นยี่สิบค่ะ เพราะว่าสิบบาทเราเขายังไม่มา
อ๋อ นี่จะห่อใหญ่
อ่าเขายังทำไม่ได้ทำมา
อืมโอเคนี่
อ่า จ้า
สามสิบบวกยี่สิบเป็นห้าสิบแล้ว
อ่าแนน เออเพราะว่าเราจะได้จดไว้ว่ากี่คนแล้ว
นี่นะฮะ เสือพาไปได้แล้วนะครับผมนะ
อืม
ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ
เจ็ดสิบสอง
นอกจากเลี้ยงขนมน้ำแข็งใสแล้ววันนี้ยังมี
สาม สี่ สิบห้าสิบหก
เตี๋ยวสมพรปากอีก
เจ็ด
ไหมลูก
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ห้าสิบถ้วยด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมโอ้โห
ปลาหมึกไหมหรือว่าเอาไหนลูก เอาเลือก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 มีน้อยจะเอาไหนเนาะเอาปลานี่ไหมลูก
มาแล้วมาแล้วนะฮะ
เอาปลาไหมไม่เอาเอาไหนคะไหนหยิบเอาเลยลูก
นี่
เอาไหนหยิบเลย
นี่ของเสือ
ไหนไหนไหนอันไหนลูกอันไหนคะ
อ้าว จดแล้วเรียบร้อยชื่อของแต่ละ
อ่า อันนี้อันใหญ่ยี่สิบ
เออ
คน
เออหยิบไปเลยลูกหยิบไปเลยห้าบาทเอาใส่อีกลูก
ไหนอ่ะ ก็ ก็ปุ๊เอาขนมแบนๆไง มันดูน้อย
จ้า
ขนมแบนนะ
ใส่ลูก
เอาเอาดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
ใส่อีกลูก เอาอีกลูกเอาอีก
เด็กใจเสือได้หนึ่งถุงแล้วครับ
ได้แล้วนะฮะหนึ่งถุงนะครับ
ไหนไหนลูกเลือกเลย
ได้แล้วนี่นะคะ ขอบคุณพี่
ไหนไหนอีกคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่วารีแล้วก็
เลยใส่เลยลูก
พี่วาร
ผู้ใหญ่ใจดีผ่านช่องสาวมนครับ
ี อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผ่านช่องสาวมนด้วยนะคะ พอดี
รีบไหมลูก
พอดีเขาเลี้ยงน้ำแข็งใส แต่ว่าบางคนเขา
เอาให้เต็มถุงเลย
เขาไม่อยากกินน้ำแข็งใสก็ให้เขาเอาขนมไป
กินขนมแทน
เขาบอกว่ามีทางเลือกค่ะ
ครับ
เราให้ทางเลือกแก่เขา
จ้าหนูเอานี้เท่าไหร่คะ
โหอันนี้น่ากินจังเลย
ฮะห้าบาทค่ะ
โหอันนี้น่ากินจังเลย
โอ้แม่ดาจ๋าอันนี้
ห้าบาทค่ะ
อ่า เอาอีก เอาอีกเอาอีก
เออแตกแล้วนี่นะคะ
ได้อีก
แตกแล้ว
เราเพิ่งซื้อขนมเข้ามาใหม่
เอาอีก
แอดชัย
ได้อีกหกอัน ได้อีกหกถุงแน่
แอดชัย
เอาอีก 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 อันนี้ไหมอมยิ้มเอาไหม
เจ้าจะเอาขนมเลยน้ำแข็งใส
อมยิ้มเอาไหมคะ
อันนี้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 ยี่สิบเหรอแอน
ค่ะโอเค
เอาสีแดงเหรอ
เรียบร้อยจ้ะ จ้า นี่นะคะ
เอาอมยิ้มสีแดงเหรอคะ
อืม
อันนี้อันนี้ยี่สิบเหรอแอน
เอากี่อันคะ
ฮะ
ยี่สิบเหรอ
สองอันเลยเหรอ
ไม่
โอเค
ไอ้นั้นสิบบาทจ้าเออป้าดาเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งจะครบห้าสิบ
สิบเหรอ
ของมีน้อยกี่อันแล้ว
จ้า
จ้าเหลืออีกอันหนึ่งค่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
โอ้
เอา
หก
ของแม่ดาได้เต็มถุงแล้ว
เอา เอาให้มินน้อยด้วย เอาให้มินน้อยด้วย
มีน้อยอีกสี่อย่าง
มินน้อยอีกเท่าไหร่
อันนี้สิบเหรอคะ
อีกสี่ เอาเลือกต่อเลือกต่อเลือก
ใช่ค่ะ
โอ้ได้แล
ต่อ
โอ้โหเต็มถุง
้ว เต็มถุงเลย
เอาอะไร
โอ้
ว่าจะได้ห้าเมื่อล แบบนี้นะแล้วปิดปากอีกแล้วลืม
ปลาเส้นไหมปลาเส้น ไม่เอาเหรอ
ลืมปิดปากจะมีผักเคี้ยวไหมล่ะ
เอ้ยดาด
โอ้
เอ
า
ยเนาะ
้ย
ขอบคุณนะคะ
ดีใจจนลืม
คุณพี่วารี
ดีใจจนลืม
ปิดปาก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ปิดปาก
อ่าขอบคุณกล้องนี้ด้วยขอบคุณกล้องนี้ด้วย
แต่ว่า อ่ะขอบคุณนะคะ คุณพี่วารีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
พี่วารีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีผ่านช่องเอสชัยสาวมน
เอสไอสามมนขอบคุณเอสไอ
อะไรอีกคะ
เนาะ
สามมนด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
ได้อีกสี่นะของหนูอ่ะ
อืม
แต่ว่า
อันนี้เหรอ
ต้องเอาไปละลายในปากก็
หรือว่าอันนี้อันสีเขียวไหม
ละลายในปากเนาะใช่
แล้วกันเนาะ เนอะ
อันนี้ละลายได้ค่ะ
เอาแล้วเหรอ
ขนมนี้ละลายได้
ค่ะแมน
อันนี้ไก่ย่างเอาไหมไก่ย่าง
อมไว้อมไว้
ไม่เอา แล้วตะวันเอาไหมสีเขียว
ไหนของมีน้อย
เอา
น้อยก็เลือก
เอาสาวน้อย
ไม่เอา
นี่ของเบดาได้เต็มถุงแล้วนะนี่
เลือกสาวน้อยกำลังเลือกอยู่
เลือกยากกว่าเพื่อนเลยคนเนี้ย
เฮ้ย นี่ ของเบดาได้เต็มถุงนะเอาไหมนี่เอาแบบนี้
มีน้อยต้องเอาให้ครบนะลูกจะได้ไม่หลงนะลูกนะ
เอาอีกเลยลูก
เอาแบบนี้นี่
มีน้อยเลือกอีกเลย
เอาอย่าเพิ่งแกะนับก่อน
โอ้แกให้หน่อยลูก
เลือกยังไม่ครบ
ลูกนับก่อน
มินมิน
เลยเลือกอีกยังไม่เต็ม
นับก่อน นับก่อน
มิน
ถุง
นะ
ปลาเส้นไหม
เอาให้เต็มถุงเลย
เออหยิบใส่เลยเอาเลนี่ก็อร่อยนะนี่เลนี่ก็อร่อยนะ
เอาแค่นี้เหรอ
หนูคิดว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วปูชิมดู
มาให้ปูชิม มาเอาให้เต็มถุงเลย ของเขาเต็มถุงหมดนะ
แบ่งด้วยเหรอ
เอ็ดมินน้อยให้ปูชิม
ของเขาเต็มถุง
ป้อนสิถ้า
หน่อย
หมดนะ
ถ้าถ้าหลานจะกิน
ใส่เลยปาดาหยิบใส่เลยปาดาหยิบใส่เลยอันไหนที่ไม่เผ็ดอ่ะหยิบใส่ให้หลานเลยให้ครบห้าสิบบาท
อันนี้ อันนี้เผ็ดไหมไหนเสือลองกินดูสิ
อืม
อันนั้นนะอันโตเออ
เออ เออ
เผ็ดครบหรือยัง
เพชรได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
นะปูชิมหน่อย
สี่
เผ็ดอยู่นะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยแบ่งแบ่ง
เหลืออีกเหลืออีกสามถุง
ขนมกับเด็ก
อ๋อ อัน อันนี้ อันนี้เขาซื้อมาเนาะ
อันละห้าบาท
อันนี้เขาซื้อมาเนาะลูกอม
ไม่รู้ว่ามานี่
เออ
กลมก็อยู่
แหละเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่
งั้นก็คิดรวมเลย
นี่ต้องนับดีๆนะแอนเอา
อ่ะอ่ะ
นี่มีลูกอมด้วยนะ
อ๋อนับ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 
ถึงสิบยังล่ะ
สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่า
เดี๋ยวในถุง
อะไรอีกถุงหนึ่ง
ในมือในมือนับยังในมือ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเหลืออีกถุงหนึ่ง
อีกถุงหนึ่งอีกถุงหนึ่ง
จ้ะ
เอาไหนใส่
นับในมือแล้ว
เอาเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้หรือเปล่า
เอา
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
เออเออปลาเส้นปลาเส้น เออ อ้าวเมน้อย
ขอบคุณลูก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดียังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณค่ะลูก
ค่ะแล้ว
ทุกจ้าก่อนทุกจ้าก่อนแป๊บนึง
ไหนใส่ตรงไหน
เพจเพจมันเพจ
ใส่ตรงไหน
เผ็ดละสิ
ใส่ตรงไหน นี่
นี่นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
มินน้อยต้องแบบนี้นะ
พี่วารีนะคะแล้วก็
นี่มินน้อยต้องแบบนี้ เอา
FC ผ่านช่องแอดชัยสามนนะคะอะโชว์หน่อยโชว์ขนมหน่อย
เอาขอบคุณลูกเร็ว
นี่เขาเขาหวัดดีแล้วเขาหวัดดี
เด็กๆเออ
ไหนไหนกล้องนี้ด้วย
จ้า
เออสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆค่
ขอบคุณผู้ใหญ่
โชว์
ะ
ใจดีนะคร
หน่อยไม่ได้
เด็ก ๆได้ขนมแล้วนะคะ
ับ
เด็กเด็กดาด้าก็ได้
เด็กหญิงดาด้าก็ได้ เด็กชายเสือก็ได้
ได้แล้วค่
เออนะ
แล้ว เด็กหญิงแอดมิน
ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แนนก็ได้